อย่ามัวจับผิดคนอื่น หันมาสำรวจตรวจสอบตัวเองบ้าง นะ ว่าตัวเองผิดอะไรบ้าง เราคิดอะไรผิดไปไหม เราเชื่ออะไรผิดไปไหม เราเห็นอะไรผิดไปไหม พอเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ทำให้เราพูดถ้าเราเห็นผิด เชื่อผิดคิดผิดเราก็พูดผิด พอพูดผิดแล้วมันส่งผลให้เราทำผิด อย่างศีลนี่พระพุทธเจ้าบอกว่าดีจริงเนี่ย แต่ว่าเราคิดว่าศีลมันไม่ดี อย่างอื่นดีกว่า เนี่ยทำให้เราพูดผิด ปฏิเสธศีล ปฏิเสธศีลแล้วก็ปฏิเสธทานปฏิเสธธรรม ซึ่งเป็นของดี เราต้องยอมรับ ว่า สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่เรานะ เราอย่าไปมัว จับผิดแต่คนอื่น มองคนนั้นเป็นอย่างนั้นมองคนนี้เป็นอย่างนี้ คนอื่นไม่ดีทั้งนั้นตัวเองไม่ดู ความจริงตัวเองคิดผิดพูดผิดทำผิด เห็นอะไรแล้วก็บางทีก็ คิดว่ามันควรเป็นอย่างนั้นควรเป็นอย่างนี้ พอพูดแล้วก็พูดว่าคนอื่นทำผิด คนอื่นคิดผิด พอตัวเองทำก็ทำผิดอีกนั่นแหละหรือไม่ทำไม่ทำก็ผิดนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองแต่คนอื่นมองตัวเองบ้างสำรวจตัวเองเยอะๆนะ ศึกษา ค้นหาตัวเองให้เจอ ทำสิ่งที่ดีๆให้แก่ตัวเอง จะรู้อะไรว่าดีหรือไม่ดีนั้น ถ้าเราไม่มีปัญญาพอก็ดูชาวโลกก็ได้ ชาวโลกที่เขาดีแล้วก็คน ยกย่องเชิดชูว่าดีเนี่ย เราก็ประพฤติตามแบบคนนั้นไปเอาคนนั้นเป็นต้นแบบชีวิตของเรา และเราปฏิบัติไปให้เหมือนเขา จะมัวแต่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ทำดีให้แก่ตัวเองและตัวเองก็จะดี และจะเป็นคนดีกับเขาได้แน่นอนนะ